สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Ducking และ Touch Phone View ครับ วันนี้เราขอนำเสนอสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นสำหรับใครที่จะหามือถือเป็นมือถือสำรอง หรือว่ามือถือให้เด็กๆในราคาประหยัด แต่ว่าสเปคใช้งานฟังก์ชันครบถ้วนครับ วันนี้เราค่ายไหนเอ่ย วันนี้เรามาเจอกับนี่เลย อุ้ยผิดฝั่งนี่ต่างหาก vivo วาย สิบหก ครับเป็นสมาร์ทสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นของ vivo เห็นไหมตัวนี้ครับใช้ใช้งานพื้นฐานครบถ้วนแบตอึด เล่นเกมได้ถ่ายรูปได้ แต่สเปคจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ
สำหรับภายในกล่องของ vivo วาย สิบหก จะมีอะไรบ้าง เรามาแกะกล่องดูกันครับ นี่ผมค่อยๆแกะเปิดออกมาพึ่ง อย่างนี้ปุ๊บ จะเจอตัวเครื่องมือถือของ vivo วาย สิบหก ก่อนครับ นี่เลย อันนี้เครื่องเป็นสีดำครับ มีความลายเฉดเล็กน้อย ซึ่งตัวจำหน่ายมีสองสีครับ ก็คือตัวสีดำกับสีทอง เออต่อมาแกะต่อปุ๊บ จะเจอพวกคู่มือต่างๆทำนองนี้ แกะมาข้างในครับ จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ใส่ชาร์จครับ ใส่ชาร์จแบบ Type C แล้วก็เข็มจิ้มซิมด้านในนี้ครับ นี่เลย เริ่มแรกครับที่หน้าจอครับ หน้าจอของ vivo วาย สิบหก ตัวนี้ครับ เป็นหน้าจอขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วครับ ความละเอียด เอช ดี สามารถแสดงผลต่างๆ ได้อย่างคมชัดในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ เหนือขึ้นไปครับตรงนี้ครับ เป็นกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อมนี่ครับข้างบนแถบๆตรงนี้ครับ ก็คือลำโพงสนทนา หันมาด้านหลังครับ อย่างที่ผมบอกครับ ตัวนี้จะมี สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีทองตามรูปที่ขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะครับ โอเคครับ ด้านหลังตรงนี้ครับจะมีกล้องครับ กล้องทั้งหมดสอง สองเลนส์พร้อมไฟแฟลชแล้วก็ตัวเครื่องที่สามารถสะท้อนเศษแสงได้เนี่ยตามที่ผมขยับขยับเนี่ยโอเค เป็นไงบ้าง มาด้านล่างก่อนครับ ด้านล่างตรงนี้ครับจะเป็นลำโพงลำโพงเสียงครับลำโพงเสียงที่สำหรับเอาไว้แบบเวลาฟังเพลงลำโพงเสียงต่างๆจะออกตรงนี้ ช่องต่อ Type C ครับ ตรงนี้เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็โอนถ่ายข้อมูล ตรงนี้ครับเป็นไมค์สนทนาแล้วก็ช่องต่อชุดหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรตรงนี้ ด้านข้างฝั่งนี้ครับเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดหน้าจอแล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งโล่งๆไม่มีอะไร แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับ ด้านบนตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดครับ สามารถใช้เข็มจิ้มซิมจิ้มลงไปอย่างนี้ได้ครับ เพื่อดูว่าเป็นช่องอะไรบ้าง เมื่อแกะออกมาครับอย่างนี้ฟึบฟึบอ่า ดูกัน ตรงนี้ครับเป็นช่องใส่ซิมครับ เห็นไหมครับ สามารถใส่ได้พร้อมกัน สอง ซิมพร้อมเพิ่มการ์ด micro SD ได้ครับ ซึ่งการ์ด micro SD ตัวนี้สามารถใส่ได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลยครับ
โอเคครับ ดูรอบๆตัวเครื่องกับ unbox ไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาครับเรามาดูส่วน part ของกล้องสเปคเครื่องแบตเตอรี่ครับว่าจะมีอะไรบ้างไปดูกัน
การใช้งานทั่วไปครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ตามมาตรฐานรุ่นล่างก็คือเลื่อนไหลในระดับหนึ่งครับ สามารถเล่นเกมพื้นฐานหรือโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ ได้ แบบยกตัวอย่างเช่นเข้า อินเทอร์เน็ต search ค้นหาต่างๆ ก็ทำได้แบบในประมาณหนึ่งอ่าลองลองเช็คดูฟึบฟึบปึ๊บไม่ขอบคุณล่ะ ลองเปิดดูสักข่าวหนึ่งลองเปิดเข้าไปใน YouTube เห็นไหมครับ การดาวน์โหลดการอะไรก็ทำได้ไม่มีแบบติดขัดเวลาที่เราปัดขึ้นปัดลงเนี่ย ก็ยังสามารถติดมือดีลื่นไหลได้ระดับหนึ่งสำหรับสเปคภายในของตัวนี้ครับ มีทั้งตัว ซี พี ยู เป็นตัว MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสาม กิก ซึ่งเป็นตัวระดับกลาง แรม ROM อย่างที่บอกไปครับ มีแรม สี่ ROM หกสิบสี่ เพิ่มการ์ด Micro เอส ดี ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ สำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างอึดในระดับหนึ่งเลยครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ครับ อยู่ที่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมชาร์จไวแบบมาตรฐานกลางๆที่ สิบแปด วัตต์ เรียกว่าใช้งานวันสองวันไม่มีติดขัดอะไรครับ สำหรับการใช้งานแบบอย่างเกมจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูกันสำหรับการเล่นเกมครับก็ทำได้ในมาตรฐานที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งครับ การแสดงผลอะไรต่างๆก็ลื่นไหลอยู่แบบพอรับได้ครับ แต่ถ้ากรณีที่อยากจะปรับให้มันแรงขึ้นหรือแบตเตอรี่ตัว vivo ก็ทำได้ครับ แค่กดตรงด้านข้างตรงนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้มันจะมีแถบให้เราปัดออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่ม Boost ของ vivo ซึ่ง vivo จะมีให้ทุกรุ่นสามารถปรับการใช้พลังงานของการเล่นเกมได้ยกอย่างเช่น เราสามารถไปโปรดที่ประหยัดแบตเตอรี่ ตรงนี้ครับ ด้านข้าง มันก็อาจจะทำให้เกมช้าลง แต่ว่าจะสามารถทำให้เราสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น หรือว่าตรงนี้ครับ ไปที่โหมด Boost เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกม จะดึงตัว ซี พี ยู จี พี ยู แรม ROM อะไรพวกนี้ให้สามารถทำการเล่นเกมได้ดีขึ้น นอกจากนั้นครับ ยังมีตรงนี้ครับที่แบบกดเรื่องการแจ้งเตือนต่างๆ เช่น ตั้งค่าไม่ให้มีสายเข้า ตั้งค่าให้ปรับความสว่างที่เหมาะสม แคปหน้าจอภาพได้ทันที หรือว่าจะบันทึกเป็นรูปแบบทั้งภาพนิ่งและวิดีโอครับ สามารถแบบแคปภาพเพื่อเอาไปลง caster ของเราได้อย่างไม่ติดขัดครับ เรียกว่าสามารถรองรับการใช้งานของคนเล่นเกมได้สุดๆจริงๆครับ อ่า ลองดูได้เลย ต่อมาดูเรื่องกล้องครับ กล้องไม่ใช่จุดเด่นแต่ของ vivo วาย สิบหก แต่การถ่ายภาพต่างๆ ก็ยังสามารถทำได้ในระดับมาตรฐานที่สามารถพอรับได้ เราสามารถใช้กล้องตัวนี้ถ่ายในสถานการณ์ทั่วไป หรือเซลฟี่ลงโซเชียลต่างๆอ่ะ สามารถทำได้ไม่ติดขัดครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถถ่ายได้ทั้งภาพธรรมดาแล้วก็ภาพมาโคร สำหรับภาพจะเป็นยังไงเราไปดูตัวอย่างกันครับ
เป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับสำหรับตัว vivo วาย สิบหก ตัวนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเป็นเจ้าของ vivo วาย สิบหก ตัวนี้ได้ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มีให้เลือกสองสีครับก็คือตัวสีดำแบบนี้แล้วก็ตัวสีทองครับ อ่า เป็นไงครับ สวยทั้งสองสีเลยไหมล่ะสำหรับวันนี้ vivo Touch Phone View และ Ducking ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ